ฝนตกหนักมาก อืม ตั้งกล้องกันจ้ะ ตั้งกล้องก่อนเนาะ ฝนตกอย่างหนักเลย ใครเข้ามาทักทายด้วยนะคะ ไปใส่บ่ได้จ้ะพี่น้อง เอามาเบิ่งไอติมที่เราเฮ็ดไว้เมื่อวานเนาะจ้ะ เฮ็ดไอติมน้อยไว้กิน สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายที่รักสุขุทุกคน มื้อนี้บ่ได้ใส่ไมค์เด้อจ้าพี่น้อง มือกะเปียก เอามากินไอติมที่เราเฮ็ดไว้เมื่อวานนี่จ้า เข้ามาทักทายพูดคุยได้จ้าฝนตกหนักมากเลยตอนนี้ แทนแทน ไอติมรวมมิตร กินเมื่อวานจ้ะมันมัน บ่เหมิดเนาะก็เลยเอามาเฮ็ดไอติม อืม หวานเย็นอร่อย อืม แซ่บอยู่จ้ะ อืม ลอดช่อง อร่อย กินมัน ซื้อไว้จะโดนแล้ว ฝนตกอย่างหนักเลยจ้ะตอนเนี้ย อืม ไปไสบ่ได้จ้า เลยมานั่งกินไอติม ไอติม รวมมิตร อืม อร่อย ไลฟ์สดเลยจ้ะคิดว่าลูกค้าบ่มาหรอกจ้ะมื้อนี้ฝนตกแห้งคัก อืม ทำไอติมอร่อยๆกินจ้า อืม ขนมหวานที่เหลือจากเมื่อวานนี้จะเอามาทำไอติม อืม ได้สองถ้วย อืม น่ารัก อืม อืมเป็นลอดช่องจ้ะ มีลอดช่องมี ข้าวโพด อร่อย ทำกินง่ายๆตามสไตล์เจ๊คอนเฟิร์มจ้า มีพิมพ์ด้วยสองอัน เข้ามาทักทายได้นะจ๊ะ อืม ไอติมรวมมิตรลอดช่อง กะทิสด อืม ฝนตกหนักค่ะ นั่งอยู่มุมหน้าร้านจ้ะ อืม พี่น้อง ฝนกำลังตกแห้งยางคักเลยตอนเนี้ย นั่งอยู่หน้าร้านนี่แหละจ้ะ ที่ไอติมไว้หมู่บ้านก็เลยเอามานั่งกินซะ อร่อย กินมาในมือฝนตกเนี่ยจ้ะมันจังคัก อืม ไอติมแซ่บๆทำเอง อืม หวานเย็น ฝนตกหนักมากจ้ะห้วยขวางจ้ะตอนนี้ อืม เสียงฝนนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ยี่สิบเอ็ด ท่านจ้า ทักทายได้นะคะ ที่ไหนมีฝนตกบ้างคะ ทักทายพูดคุยได้จ้า อันไหนฝนตกแน่นอนพี่น้อง หน้าฝนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อร่อย อืม แม่ค้าเนาะ คันฝนตกนี่ก็บ่มีลูกค้าเด้อจ้าพี่น้อง ลูกค้าไม่ลงจ้าวันนี้ เลยนั่งกินไอติมไลฟ์สดเลย ตอนนี้เลย ปกติแล้วก็สิไลฟ์สดตอนปิดร้านนะจ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้มันว่าง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอมเมนต์ค่ะ ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้อง อืม อร่อย เฮ็ดง่ายๆนะจ๊ะพี่น้อง ถ้ามีพิมพ์เนาะ สั่งพิมพ์เพิ่นมา แล้วก็ทำใส่ แช่ไว้หนึ่งวันจะเป็นไอติมเลย อร่อย ขนมหวานเหลือจากเมื่อวานนี้จ้ะ เอามาทำไอติม อืม เสียงฝนดังมากเลย อืม อร่อย อร่อย สวัสดีค่ะ สามสิบแปด ท่านค่ะ เข้ามาทักทายได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าแม่ค่ะ จากช่วงหน้าฝนนี่ ช่วงเวลานี้เนาะทุ่มกว่าๆเนี่ยเป็นจังหวะที่ต้องขายของพอดีฝนมันตกเนาะ เป็นน้ำใจให้ทุกท่านนะคะ อืม อร่อย ทำไว้สองอัน อืม นั่งอยู่โต๊ะหน้าร้านเนี่ยจ้ะ อืม ฝนพี่น้อง เบิ่งกันเด้อโตคักตกแน่คัก โตน่ะจะตกโดนแล้ว ไอ้ว่างๆนี่มันไหลสดจ้า อืม ว่าสิย่างออกไปปากซอยคือสิบ่ได้ออกไปแล้วจ้ะ ต้องหาอะไรกิน ง่ายๆแล้ววันเนี้ย อืม หวานเย็นอร่อย นี่เอาไว้ มาดูอีกอันหนึ่ง อืมจะไล่มาแล้ว ไอติมลอดช่องกะทิสด ทำเองแซ่บๆจ้า อืม อืม อร่อย มีข้าวโพด อืม ทำกินง่ายๆตามสไตล์เจ๊คอนเฟิร์ม อืม อืม แต่ไล่ไหวด้วยกันนะพี่น้อง กินมันใส่มือฝนตกนี่แหละจ้ะ อืม อร่อย อืม หวานเย็นอร่อย ถ้าอยากให้อร่อยกว่านี้ก็ใส่นมใส่นมสดเข้าไปหน่อยนึงก็ได้จ้ะ อืม คือสิบ่เศร้าง่ายเนาะฝนเนาะ อืม อืม หวานๆเย็น ฝนตกแห้งค่ะจ้ะพี่น้องออกไปใส่บ่ได้ มานั่งกินไอติม มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า หวานๆเย็นๆ อือหือ ลอดช่อง ลอดช่องข้าวโพดเผือก อืม อร่อย อืม เสียงฝน ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝนตก กินไอติมเป็นพร้อม นั่งกินหน้าร้านนี่อะจ้ะ คือจะมีผู้ใดลงมาหรอกนะจ๊ะ ตกแห้งค่ะ อืม อร่อย อืม ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนั้นจ้ะ อืม น่าจะหยุดแล้ว ค่อยๆลงแล้ว จะสิไปเปิดร้านต่อจ้ะพี่น้อง ปิดร้านสี่ทุ่มจ้ะ มื้อนี้ก็สิหาอิหยังง่ายๆกินเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ คลิปนี้ไลฟ์นี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามและรับชมและเป็นกำลังใจให้ และก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ